ทุกคนเชื่อไหมคะว่า ที่เนี่ยคือลานกางเต็นท์บนเขาค้อ ภาพจำหลายๆคนอาจไม่คุ้นเคยแบบนี้ เราจะเห็นลานกางเต็นท์ของเขาค้อที่เต็มไปด้วยรีสอร์ทมากมาย แต่ที่เนี่ยไม่ใช่แบบนั้น เพราะที่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์จริงๆ ในไม่กี่ที่บนเขาค้อที่ให้ความเป็นส่วนตัว ประกอบกับวิวพาโนรามา ที่สามารถชมพระอาทิตย์ตกดินอันสวยงามได้ ตามพวกเราไปปักสมอกันได้ค่ะ กับลานกางเต็นท์เปิดใหม่ S Camp เขาค้อ ลานกางเต็นท์ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เขาค้อนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันแบบว่าลานกางเต็นท์เปิดใหม่ วันนี้เราเดินทางมาจากอีกที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะ แต่ว่ายังไม่เข้าลานกางเต็นท์ตอนนี้หรอก เราจะไปหาที่เที่ยวข้างนอกก่อน แล้วก็ตอนนี้ได้เวลาตุนเสบียงนะคะเป็นก็จะมาหาซื้อเครื่องดื่มซื้อขนมกันที่นี่แหละ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าร้านอาหารร้านอะไรอยู่เยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยหาอะไรกินเนาะพี่หมีเนาะ ตอนนี้ซื้อขนมก่อนได้ไหม ไม่ได้เอาเป๋าตังมาซื้อโฟมล้างหน้าเอาไปแล้วเฮ้ยหนูไปเห็นในเพจมาว่าไอเนี่ยลานกางเต็นท์ที่เราจะไปอ่ะมันลานหญ้าเขียวๆแน่นๆเลยใช่ปะแล้วก็มีลานหินด้วย แต่ว่าเรากางลานหินเนาะเผื่อฝนตกมันจะได้แบบว่าไม่เฉอะแฉะมาก เดี๋ยวเราเอา เครื่องดื่มประจำของเราไปนะคะ ขาดไม่ได้เลย ทุกทริปต้องมีโค้ก ที่เลือกไซส์นี้เพราะว่ามันแช่ในกระติกง่าย แล้วก็หยิบกินง่ายด้วย
เอามาอีกเอามาอีก
อันนี้หมดแล้ว หนูกินแบบหวาน
เอาเหรอ
แต่เราเอาขวดใหญ่ไปนะ เอาไปผสมผสมกัน ขวดเดียวก็พอขวดใหญ่ ไปจ่ายตังค์ครับ เอาแค่นี้นะ เอาอะไรเพิ่มเปล่า เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน เราไปหาอะไรรองท้องกันไหม ไปหาข้างบนก็ได้ ข้างบนน่าจะมีเยอะอยู่ ไปครับไปครับ แต่หลังรถมันรกมากเลยนะ จะถ่ายจริงๆเหรอ <laughs> ไป ไปครับ ได้ร้านนั่งแล้วนะคะ อยู่ริมถนนเลย น่าจะมีแบบว่าตามสั่งหรือไม่ก็พวกส้มตำอะไรให้เรากินด้วย ที่แวะคือ เขามีไก่ย่าง <laughs> อยากกินไก่ย่าง ไก่ย่างเขาน่ากินมากเลยนะ นั่งตรงนู้น เขียวๆเลย
อยากกินอะไรเป็นไก่หรือว่าเป็นอะไร
โอ้อยากกินส้มตำ
ส้มตำนั่นแหละ
ได้ไหม ไก่ย่างนี่คือมีครึ่งตัวปะคะ
มีครับ
มีเป็นครึ่งตัวด้วย นั่งรออาหารก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไปหาคาเฟ่นั่งนะ เดี๋ยวพอแบบว่าแดดมันบางลงกว่านี้เย็นๆหน่อยค่อยไปที่ลานกางเต็นท์ วันนี้ปิ๊นจะช่วยพี่หมีกางเต็นท์นะ ทุกคนไม่ได้เห็นปิ๊นกางเต็นท์มานานมากแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวทริปนี้ปิ๊นจะกลับมากางเต็นท์แล้วนะคะไม่อยากเป็นภาระ โอ้ อันนี้ตำหอยดอง อันนี้น้ำตกหมู อู้อันนี้ขนมจีน อันนี้ข้าวเหนียวของพี่หมีฮะ ว้าว เห็นไหม ที่แวะเข้ามาร้านนี้เพราะไก่ย่างเลยเนี่ย ดูดิ สีอย่างน่ากิน อืม ได้อย่างเยอะอะ
ว่าจานน้อย
นึกว่าจะได้จานนิด แบบ นึกว่าจะได้จานละนิดนิดอะ จานน้อยๆ ราคาเท่าแถวบ้านเราเลยแถมได้แบบเยอะเลยอะ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ เผ็ดมากเลย เดี๋ยวเอาโค้กไปแช่เย็นก่อน เออ กินน้ำแก้เผ็ดก่อน โอ้ย แก้ว เอาแก้วมา เอาน้ำแข็ง โอ้ยเผ็ดมาก โอ้ย โอ้เขายังชั่ว พริกเขาเผ็ดมาก แล้วบอกว่า น้ำแข็งมันก็ละลายไวอะเนาะ น้ำที่เรากินมันก็แบบแป๊บเดียวหมด อืม โชคดีได้โค้กช่วย โอ้ยเขายังชั่วเลยอะ โค้กเย็นๆแก้เผ็ด เฮ้ยดีขึ้นเลยอะเมื่อกี้แบบแสบปากมาก ไปพี่หมี เดินทางกันต่อ ถึงแล้วนะคะลาน S Camp อุ้ยลานเขาน่ารักมากเลยนะ แต่ต้นไม้ด้วยความที่แบบเขาเป็นลานเปิดใหม่แหละ ต้นไม้ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ตรงนี้มีลานไผ่ด้วย นี่บินชอบลานนี้นะ ลานข้างหลังบินเนี่ย ชื่อลานเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ลานไดจิ ใช่ ไดจิ แล้วก็ข้างหน้าเป็น ลานไผ่ ลานไผ่ก็จะเป็นลานซาจิอะ นี่ไงชื่อลานเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นวิวอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่เราให้ดูให้ดู ให้ดูว่า ติดน้ำ อ่างเก็บน้ำนี่ไง อ่า วิวน้ำแบบนี้เลย แล้วลานเขาก็เป็น layer นะฮะ layer ขึ้นไป เป็นชั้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 นอ่า อยู่ข้างล่างอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยว ไว้เอาโดรนขึ้นหรือขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ดูอีกทีนึง ลานเขาเป็น layer ลงมาเรื่อยๆ สวย สวยมาก ฝน <laughs> ฝนมาแล้วจ้า ลานนี้ร่มนะพี่หมีติดน้ำด้วย ดูดิ ตรงนี้ร่มเต็มเลย ดูดูดูเห็นไหมลานน่ารักติดน้ำ ให้ดูฝั่งนู้นอีกทีนึง หมุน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 โอ้ลม ได้ยินเสียงลมไหมลมเย็นมาก
ร้านนี้ มันได้อยู่ แต่มันถ่ายไม่สวย
ใช่ตรงเนี้ยได้ร่ม ถ้าถ่ายก็อาจจะถ่ายไม่สวย แต่ถ้าเราพักผ่อนเรา เราจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าอยากถ่ายรูปสวยพี่หมีไปอยู่ลานตรงนู้นหรือลานข้างบนก็ได้ แต่ลานไผ่เนี่ยมันใกล้ห้องน้ำนะ มีห้องน้ำส่วนตัว
ที่ห้องน้ำอยู่นี่
เนี่ยหนูอยากกางตรงนี้เลย พักผ่อน
ล่มใช่ไหม
ใช่ เรามาพักผ่อน เอาลานนี้
ทำไมอ่ะ
ร่มไม้มันเยอะ มีร่มไผ่ติดริมน้ำ มีลมเย็นๆ ใกล้ห้องน้ำด้วย เราจะมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เลือกลานนี้ ร่มเย็นขนาดนี้
แค่มันไม่โป่งไง ข้างบนมาดูรับลมไง
รับลมรับแดดด้วย
มันไปหาอีกแล้ว
รับลมรับแดดด้วย เมื่อกี้มันไต่ปิ้น แต่ว่ามันบินไม่ได้แล้วเห็นไหมว่าปีกมันหักเนี่ย
มันจะต่อยเอา
บินไม่ได้แล้ว เนี่ยหนูอยากได้ลานนี้ แต่ถ้าพี่หมีอยากได้ลานอื่นก็ตามใจพี่หมีเลยให้พี่หมีเลือกดีกว่า เผื่อพี่หมีแบบอยากถ่ายรูปสวยๆไง
อะไร
เมื่อกี้ฝนตก
อะไรหลับไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ฝนตกเราเป็นหลับอยู่ในรถตื่นมาเลยเป็นแบบนี้ นี่ตอนนี้ฝน ใกล้จะหยุดเต็มที่แล้วแหละ แล้ว พี่เจ้าของเขาก็มาแล้วก็แนะนำให้มากางด้านบนนะ วิวสวยมาก สวยเลย อยากให้เห็นอ้าย ก็ตัดสินใจถูกยอมร้อนนิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่า วิวปังมาก เดี๋ยวกางแถวนี้แหละเนี่ยเอาตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลย เราจะได้เห็นวิวน้ำเวิ้งน้ำแบบนี้ไง ใช่ใช่เอาตรงนี้เลยเนี่ย กลางตรงนี้มีทางขึ้นให้เขาขึ้นไปห้องน้ำได้ ดูดิวิวข้างหน้าเราเนี่ยเป็นเวิ้งน้ำที่แบบว่า อลังการสุด โอ้ยเราบอกแล้วใช่ไหมว่าที่นี่คือ S Camp เราจะกางตรงนี้ โอเค ไปขนของกัน นี่มีวิวน้ำข้างหน้าด้วย อันนี้คือ top view จุดที่เราอยู่นี่คือ top view นะคะ สวย เสียง เสียงกลับมาไม่ปกติ เพิ่งตื่น
อาการเป็นไง
มันอึน เพิ่งตื่น ตื่นมาแล้วก็อ้าวนิ้วเจ็บ มันมือมันกำไม่ได้ แต่ก็เดี๋ยวจะช่วยพี่หมีกางแหละ พี่หมีจะได้พักด้วย ด้านไหนด้านหน้าเนี่ย
ถูกไหม
นี่ด้านหลัง เอาด้านหน้าไว้นี่
หืม
เอาด้านหน้าไว้นี่ถูกไหม นี่อวดช่องแอร์
เดี๋ยวกางก่อน
เดี๋ยวไว้ค่อยถ่ายเต็มๆอีกทีนึง นี่ด้านหน้าอยู่นี่
มามามา
เอาปลอกแขนมา นี่ไงมีปลอกแขนอยู่
ทำอะไรฮะ
ใส่ปลอกแขนไงแดดมา อยู่ๆแดดมาเฉยเลย นี่ หนูกลาง
ร้อนนะเด้
ร้อนดิ
Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart. Let me be close to you forever, ever, darling. You're my sweetheart. I will stay just to feel your heart pumping next to mine. Do you feel that I'm your missing part? That you're finally right.
ใส่ rain cover ด้วย
This feverish dream.
นี่
You are holding my hand. I have no
rain cover เขาก็ติดไม่ยากนะคะ เพราะว่าเนี่ย มาเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้เลยเลยเกี่ยวตรงกลางไปก่อนอะล็อกตำแหน่งเอาไว้มันจะได้ไม่ไหลไป
There's a hole in my heart. Feels like a deja vu. I know for sure you are my missing part. I know that you'll
ดึงมาไม่ได้
ได้
'Cause you're my sweetheart.
ใส่ rain cover เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเสาขึ้นตั้งเต็นท์ให้เป็นทรงกันเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เสารุ่นใหม่ของ campdesign เป็นสามท่อนแบบนี้นะคะ นี่ถ้ารุ่นใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาเก็บในรถเก๋งหรือรถคันเล็กๆเนี่ยมันจะเหลือสั้นนิดเดียวเอง อย่างนี้ สั้นจุด
ไหวไหม
ไหว ไม่ไหวเดี๋ยวก็รู้
Sweetheart, you're my sweetheart.
กางเต็นท์เหนื่อยๆ สิ่งที่เราต้องการก็คือ เติมโค้กเข้าสู่เส้นเลือดนะคะ
ว่าพี่อากาศร้อนไหมครับ
ก็ฝนตกตลอดเลยเดี๋ยวแป๊บนึงกางเต็นท์อยู่ใกล้แล้ว
อ่า ให้พี่หมีก่อนเลย แล้วหนูกินในขวดก็ได้ สดชื่น ชนไหม <laughs> วันนี้เรามี awning มาด้วย คือรอบนี้เราเอาเต็นท์ campdesign มาแบบ full set เลยนะ เป็นเซตใหญ่เลย ก็กาง awning ด้านข้างด้วย ถ้าฝนตกเนี้ยเราก็นั่งใต้ awning ได้สบายเลยนะ วิธีกาง awning ของ campdesign ไม่ยาก เห็นไหมว่าเขาเป็นซิปมาแบบนี้ อันนี้เขาติดกันมา จะได้พับเก็บง่ายๆนะคะ เราก็เอาซิปเนี่ยติดเข้าไปเลยเราก็มาตอกสมอด้านข้างนะคะ ให้ awning เขากางออกมา หรือว่าเราจะกางแบบว่าถ้ามีเสา terrace เพิ่มนะ เราก็กางปีกออกมาอย่างนี้เลยก็ได้ เราจะมีพื้นที่ใต้ awning เพิ่มมากขึ้นนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาเสามา ไม่ได้เอามาเผื่อเลย ก็เนี่ย เดี๋ยวต่อตรงนี้ไปก่อน แต่ได้ให้พี่หมีตอกให้ดีกว่า เพราะว่าปิ้นมือเจ็บอยู่ พี่หมี ตอกให้หน่อย เดี๋ยวหนูถ่ายให้ ชิลจัดเลย ก็ไม่ใช่อะไร เพราะว่าตอนนี้มันมีแดดอยู่ใช่ไหม เราก็เลยมานั่งหลบแดดกันตรงช่วงที่มันเป็นเงาเต็นท์ ก็เนี่ย เดี๋ยวพอแดดเฟดลงแดดบาง เย็นกว่านี้อีกหน่อยนึงเงี้ย เราก็จะย้ายของไปไว้หน้าเต็นท์ แล้วก็จะจัดข้างในเต็นท์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อ๋อ อันเนี้ยเต็นท์รุ่นใหม่ของ campdesign บินบอกไปแล้วใช่ไหม แต่สิ่งที่แบบว่าทำให้บินชอบมากๆเลยนะ ก็จะเป็นช่องท่อแอร์ เขาปรับปรุงมาใหม่ เดี๋ยวบินจะพาไปดูนะคะ หลบเข้ามา นี่ อันนี้ก็คือช่องท่อนะคะ ช่องท่อแอร์ เป็นแบบนี้ สำหรับใครที่แบบว่าเวลาไปแคมป์อะพกแอร์ไปใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาท่อแอร์ออกตรงไหนยังไงดี อันนี้ของ campdesign เขาออกแบบมาแบบรองรับคนที่พกแอร์ไปแคมปิ้งด้วย มีสองช่องแบบนี้นะคะ ต่อได้ทั้งท่อลมร้อนและท่อลมเย็นสามารถดึงออกมาได้อย่างนี้เลย ท่อแอร์แต่ละยี่ห้อนะคะ อาจจะมีขนาดที่ไม่เท่ากัน เราก็ปรับได้ เป็นหูรูดแบบนี้นะคะ ปรับให้มันกระชับได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีตัวอะไรเข้าไปนะ แต่วันนี้เราไม่ได้เอาแอร์มา เก็บไว้ ยัดเข้าไป ชึบชึบ ปิดให้เรียบร้อย เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะคะ ใช้งานง่าย ฮ่า
ฮะ
นะ เรียบร้อยแล้ว ล่ม เมื่อกี้ล่มปลิว เดี๋ยวไปเก็บล่มก่อนจริงๆ Eco โฟร์ มันใช้ในกระเป๋าได้เลยนะ แต่ว่าเราเสียบหลายอย่างเราเอาออกมาดีกว่า
ใช้คุ้มค่าเลยนะเตียงเนี้ย
ใช่ หลายทริปแล้วเนี่ย
สองปีแล้วมั้งเนี่ย
ประมาณนั้น ตั้งแต่รู้จักกับแคมป์คูนอะ เมื่อก่อนแคมป์คูนเขาขายเตียงเบสเวย์ด้วยไง ก็จะมีเตียงเบสเวย์หลายขนาดเลย แล้วก็ได้อันนี้มา แต่ว่าตอนนี้เขาเน้นเสื่อมากกว่า เสื่อปูในเต็นท์ที่เราใช้อยู่ก็เป็นของแคมป์คูนเหมือนกัน เขามีให้เลือกหลายแบบหลายลาย ถ้าใครที่แบบว่าหาเสื่อปูในเต็นท์หรือว่าอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็ลองไปดูที่เพจแคมป์คูนได้นะ ได้แล้ว เปิด
แสงแดดอ่อนๆ ที่กำลังลับขอบฟ้า ส่องลงมากระทบกับผิวน้ำจนเป็นสีส้ม วิวตรงเนี้ยมันดีต่อใจสุดๆ เงียบสงบแบบไม่ต้องพยายามอะไรเลย แค่ได้นั่งมองก็เพลินละ พอแสงค่อยๆจาง อากาศเย็นก็เข้ามาแทนที่ทันที จากที่เคยอบอุ่น กลายเป็นความหนาว เริ่มเข้ามาเยือน
อะไร
มันโดนยุงกัด
ยุงเยอะเมื่อวานก็
พี่เขาบอก พี่เขามาก่อนไงเขาเลยบอกว่าอ๋อยุงเยอะเมื่อวานยุงเพียบเลย
ยุงเยอะน้ำค้างแรง
น้ำค้างแรงใช่ไหมฮะ
แรง
พี่เขาเอาแมวมาด้วย น่ารักมากเลย น้อนขนฟูเชียที่นี่ก็นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะคะ เข้ามาแล้วก็ต้องดูแล เพราะว่ามีทั้งน้ำ มีลานหญ้าแบบว่าถ้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องแบบคอยดูแลน้อน ไม่ได้แบบว่าน้องจะไปทำความรบกวนนะ เดี๋ยวเขาจะอุ้มกลับบ้านมาหรือเปล่า <laughs> น่ารักขนาดนี้ ดูดิ แสงส้มๆ
ไม่ล่าสุดนี่ดิ
อ๋อไม่อันนั้นอันนั้นอันอันนั้น
อ๋ออันนั้นเจอกับไอ
อันนี้เมื่อเมื่อที่ผ่านมานี่มัน One Fight Night ไอ้วันไม่ใช่ One Fight Night
โอ้
ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของลานนะคะ สองหนุ่มหล่อตรงหน้าปินนี่ <laughs> กำลังนั่งคุยกันเพลินๆเลย นั่งคุยเรื่องมวย
อ่า เออ
<laughs> บอกว่าถ้าไปคุยเรื่องบอลเนี่ย ปินจะนั่งเงียบๆแล้วนะ ปินจะไม่มีส่วนร่วมด้วยเพราะปินไม่ได้ดูบอลอ่ะแต่ถ้ามวยโอเคโอเค ยังพอไปได้อยู่
เมื่อวาน เราก็ไม่
พี่เจ้าของร้านนะ ก็จะมีสองคนก็จะมีพี่เบิร์ดนะคะ แล้วก็
น้องกันครับ
น้องกัน
น้องการน้องการเอ่อชูมือนะฮะ
<laughs> น้องกันค่ะน้องกัน
น้องกันน้องกัน อย่างเงี้ย
เพราะอายุน้อยกว่าปิ้นอ่ะ
ไม่ ไม่เกรงใจนวดเลย
<laughs> อายุน้อยกว่าปิ้นก็ต้องเป็นน้องไงเรียกน้องกัน
ครับ
ใครมาที่นี่ต้องเจอแน่นอนนะฮะเขาจะมาต้อนรับ
<laughs> ใช่
อยู่บ้านมีอะไรทำ
อยู่บ้านโคตรว่างเลยพี่
อีกเดี๋ยวมันว่าชวนตีป้อมได้ไหมฮะ
ว่างว่างว่าง นะฮะได้ได้ได้
มาถึงชวนตีป้อมได้
เออแต่เล่นอยู่ได้ตำแหน่งเดียวฮะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเล่นตำแหน่งไหนคะ
เอาด้วย
เล่น carry กับ
อ่า
carry เอาไปเล่นด้วยไม่
กับกับอะไรอ่ะ
ตำตำแหน่งชนกันแล้วนะ
ได้ละ เฮ้อไปเล่นด้วยไม่ได้ละ
แกเล่นเมดอ่ะจริงๆฮะแกเล่นเมด
สองสองตำแหน่ง
อ๋อ อ๋อ
ผมเล่นลง
ป่าเล่นป่าเป็นไงเล่น
ลม
ครับ
ป่าตอนเล่นป่า
เล่นปลา
<laughs> ปินเล่นอยู่ตำแหน่งเดียวปินจะเล่น
ปลา
carry แค่นั้น
แล้วเล่นเป็นตัวเดียวด้วย
เล่นเป็นตัวเดียวด้วย
เทล
ตัวอะไรฮะเล่นเทล
<laughs> เทวอนาถเทวอนาถ
โอ้
เทลนาน ผมเล่นเป็นอยู่
แล้วก็โดนด่าประจำแล้วก็หัวร้อน
ใช่
จริงเหรอฮะโดนด้วยเหรอ
โดน
โดน
โอ้โห
มันไม่มีใครไม่โดนด่าพี่เล่น อาร์ โอ วี นะ
ผมเคยโดน
โดนนะ
ผมเคยขนาดผมเป็นเม็ดม่วงนะ
เป็น
ผมผมเดินเคยโดนด่าว่าอะไรนะ เม็ดม่วงขี้ไก่ เออผมแบบโห
อ๋อ
อย่างวะเฟลนะ เอออย่างพี่เบิร์ดโดนบ่อย
เอาพี่ปิดพี่ปิดเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมีฟังก์ชันแบบว่าปิดไมค์ที่ที่ข้างบนได้เลย
ปีเที่ยวเราก็จุด
ใช่
เวลานั่งคุยกันเนี้ย
จะเมานะลองเมา
เออระวังเมานะคะ
อ๋อ
เวลานั่งคุยปาร์ตี้กันเนี่ยมีโค้กอยู่มันชื่นใจไง
อ๋อ
มันจะทำให้เราคุยสนุกขึ้นกินข้าวอร่อยขึ้น
ใช่ใช่
ได้เวลาแยกย้าย
แยกย้ายแล้ว
อ่าอ่า
กลับแล้วฮะนี่เขาว่านึกว่าจะนอนที่นี่
อ่าอ่า
โอ้
อ่า
โอเคโอเค
น่าจะต้อง
โอเคครับพี่ โอเคเดี๋ยวกำลังจะลงละ
ตักยุงฮะ
อากาศหนาว
โอเคครับ
กี่องศาก็ไม่รู้แต่หนาว
โอเคครับ
นี่แค่สองทุ่มครึ่งเองนะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วย
ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ช่วยเก็บเต็นท์ด้วยนะฮะ
เอาได้พี่
ขับรถดีครับ
ไปไปข้างบนนะพี่นะ
ได้ครับ
ครับ
แบบน้ำนอนไป
อาบน้ำนอนแล้วหนาว เขาบอกว่ามีน้ำอุ่น เป็นแบบสองระบบ เห็นแล้วว่ามันมีแบบสองสองก๊อกอะไม่ไม่ใช่สองก๊อก มันเป็นฝักบัวแต่มันเป็นหัว สองหัว ไม่รู้เรียกอะไร แต่บินจะไปอาบน้ำแล้วดูเสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วเนี่ยอากาศหนาว เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บาย
บรรยากาศยามเช้าที่นี่สวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไงดี ทุกอย่างมันเล่าเรื่องในตัวเอง หมอกบางๆลอยคุ้งไปทั่ว จนมองไปทางไหนก็รู้สึกเย็นสบาย สดชื่นสุดๆ วิวตรงหน้าเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน นึกว่าตื่นเช้ามาอยู่ที่ญี่ปุ่นซะอีก บรรยากาศมันใช่เลย อากาศก็สดชื่น กลิ่นธรรมชาติแบบเนี้ย มันคือโมเมนต์ที่อยากหยุดเวลาไว้จริงๆ
แล้วว่าไปเราไม่ได้มี feel แบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ ที่แบบว่านั่งปิ้งขนมปังชิลๆหน้าเต็นท์แล้วก็ชมวิว เหมือนมันห่างหายมานานมาก วันนี้ขนมปังเหลือ ก็เลยเอามาปิ้งซะหน่อย สนุกไปเลย
นะ
ลองกินยัง
ยัง
อร่อย เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะอุ้ยเสียดายบรรยากาศสวยๆแบบนี้ แต่กว่าจะเก็บเต็นท์กันเสร็จเนี่ยคือแบบรอฝนตกนานมากนะ ฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดตอนแรกกะว่าจะตากเต็นท์ให้แห้งก่อนด้วยซ้ำไปว่าให้เต็นท์มันแห้งก่อนแล้วค่อยเก็บของ แต่ทีนี้เหมือนโดนแกล้งก็เลยต้องเก็บเปียกๆนั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน อ่ะเดี๋ยวปิ้นจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ สิ่งที่ทำให้ปิ้นกับพี่หมีชอบที่นี่มากๆเลยนอกจากวิวลานสวยๆแล้วก็ยังมีห้องน้ำที่แบบว่าเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะคะ ห้องน้ำที่เนี่ยมีสองจุดมีด้านบนหนึ่งแล้วก็ด้านล่างนะคะ อย่างละ จุดละสองห้องก็คือห้องผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งค่ะ แต่เขามีแพลนกำลังจะทำเพิ่มอยู่นะ นี่อยู่ทางด้านนี้ เข้ามาต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน ต้องยอมเปลี่ยนนะ เพราะว่าห้องน้ำเขาสะอาดมาก
นี่ นี่ก็คือ พนักงานกำลังมาทำความสะอาดห้องน้ำ
ใช่เขาทำความสะอาดวันละสองรอบ สะอาดมากๆ จุดล้างจานอยู่ตรงห้องน้ำเลย อยู่ตรงกลางแบบนี้นี่ เอ้าเขาเอาขยะไปทิ้งเห็นไหม ขยะไม่ได้เยอะอะไรเลย ตอนแรกมีถังขยะ อ๋อไปอยู่นู่นละ ตอนแรกถังขยะตรงนี้เขาเคลียร์ขยะออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำหญิง ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำชาย เราเข้ามาดูห้องน้ำหญิงกันก็ได้
หานี่ก่อน
นี่ห้องน้ำหญิง เข้าเสร็จแล้วต้องปิดประตูไว้ตลอดนะ กันพวกมาลงแมลงเข้าไป แต่ว่าข้างในเขาไม่ได้ทึบนะอ๋อเปิดให้ดูนี่ ฮัลโหล เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้ทึบข้างบนโปร่งๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาติดเป็นมุ้งลวดด้วย ไม่มีแมลงกันแมลงเข้านะ อาจจะมีแบบเล็ดลอดเข้ามานิดหน่อยเวลาแบบเราเปิดประตูทิ้งไว้เท่านั้นเอง แต่ว่า สะอาดเข้ามาก็คือแบบสะอาดอย่างนี้เลย ฝักบัว มีทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนนะคะ เราสามารถ เลือกได้ว่าเราจะอาบน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น
เป็นระบบสองวาล์ว
ใช่ระบบสองวาล์วอ๋อเมื่อวานบินแบบงงอยู่จะพูดว่าไงเป็นแบบสองระบบสองก๊อกอะไรไม่ใช่อ๋อเป็นระบบสองวาล์ว
ห้องน้ำสะอาดครับ
เอ้ย ห้องน้ำสะอาดเดี๋ยวไหน
นี่คือข้างบนเนาะ
ใช่ข้างบน
ที่เป็นตะแกรงดีมากเลยนะไอเดียดีมากเลย
เป็นตะแกรงมุ้งลวดแล้วมันโปร่งอ่ะมันไม่ทึบไม่อึดอัด นี่ห้องน้ำมีที่แขวนด้วยนะที่แขวนยาวๆ
ของผู้ชายก็มีเหมือนกัน ของผู้ชายก็มีเหมือนกัน
ปิดไว้ปิดไว้
เป็นที่ โอ้ที่อยู่ด้านหลัง
ของผู้ชายก็มีโถฉี่อยู่ด้านหลังแบบนี้ อ่ามีอ่างล้างมือให้ด้วย โอ้ยเขาแบ่งสัดส่วนดีมากเลยนะ ดูดิ
ห้องน้ำสวยนะดูไม้ไผ่อะ
ใช่ใช่ เขาแบบตกแต่งสวยดูใส่ใจมากๆเลยอ่ะ ชอบชอบ ชอบตั้งแต่เห็นแบบมาแล้วเห็นเป็นวิวน้ำแล้ว อะไร ไม่ต้องมาไกลขนาดนี้ มีป้ายให้ถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เป็นโลโก้ของร้านนะคะ S Camp เขาค้อ วิวน้ำ วิวภูเขาโอ้ยอากาศดีมาก เมื่อเช้าตื่นมาแล้วแบบเย็น เมื่อคืนเหมือนจะอบๆเนาะ ฝนมันจะตกใช่ไหม แต่พอตื่นเช้ามาหนาว หนาวตั้งแต่ตอนนอนแล้วแบบพยายามเอาผ้าห่มมาคลุม ประมาณนี้นะคะสำหรับลานกางเต็นท์ S Camp เขาค้อ วันนี้ปินก็ต้องเตรียมตัวเดินทางกลับแล้ว เตรียมตัวเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางออกไป อยากไปเที่ยวข้างบน เห็นเขามีแบบว่าเป็นทุ่งดอกไม้อะไรอย่างนี้ด้วย อยากแบบว่าไปถ่ายรูปสวยๆ นานๆที่มาเขาค้อก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆเลย สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเขาค้อนะคะ ก็ลองมาดูที่ร้าน S Camp ดูก็ได้รับรองว่าถ้ามาแล้วเนี่ยต้องถูกใจเหมือนปิ้นแน่นอน วิวอลังการ ไปไปขึ้นรถ ยังยังไม่ปิดกล้องเพราะเราจะไปต่อไง
ไม่ปิดอีกเหรอ
งั้นปิดเลยก็ได้ <laughs> มาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวข้างบนอาจจะถ่ายแบบว่าเป็นบรรยากาศนิดหน่อย แล้วก็เก็บรูปไปฝาก ไปติดตามกันที่เพจได้ บ๊ายบาย
เอาจริงๆ ถ้ายังพอมีเวลาก็อยากอยู่ต่อ ก็ติดใจบรรยากาศที่นี่ไปแล้วอ่ะ แต่ดันได้นอนแค่คืนเดียวเอง แบบนี้คงต้องหาเรื่องกลับมาซ้ำซะละ ไว้มาใหม่นะ S Camp เขาค้อ